รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี และห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะ รวมไปถึงการขึ้นรูป ปั๊ม ตัด พับ เชื่อมโลหะต่างๆตามสั่ง โดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี
ที่นี่เจริญกรุง คุณกำลังรับฟังรวีโรจน์เล่าเรื่อง รวีโรจน์เล่าเรื่องเป็นพอดแคสต์นำเสนอผ่านช่อง YouTube เจริญกรุง และออกอากาศพร้อมกันทางแพลตฟอร์มแฟนเพจ Facebook และช่อง TikTok ในชื่อเดียวกัน เจริญกรุงครับ สนับสนุนรายการโดยบริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร และร้านค้าในช่อง TikTok แพรกษาภูมิใจเกษตร เฮียพล บี ที พี และคุณอ้อย สองแปดแปด ช็อปครับ สวัสดีคุณผู้ฟังครับ พอดแคสต์รวีโรจน์เล่าเรื่องวันนี้ นำเสนอบทความเรื่องพระพุทธเจ้าหลวงกับดนตรีไทย อี พี ที่สองนะครับ ซึ่งเป็นผลงานการเรียบเรียงของศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์พูนพิศอมาตยกุล ราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ รายละเอียดในตอนนี้จะเป็นตอนที่สามและตอนที่สี่นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับฟังพร้อมกันครับ ตอนที่สาม การแสดงดนตรีและละครของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเจ้าน้องยาเธอและพระราชวงศ์หลายพระองค์ ล้วนแล้วแต่ทรงพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆกัน ช่วยเป็นกำลังในการเสริมสร้างความเจริญให้แก่ชาติและเชิดชูพระบรมเดชานุภาพในทุกแขนง มีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเป็นผู้ว่าราชการด้านการปกครองหรือมหาดไทย มีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาบำราบปรปักษ์เป็นผู้ว่าราชการด้านการคลัง มีสมเด็จกรมพระยาเทววงศ์วโรปการเป็นผู้ว่าราชการต่างประเทศ มีสมเด็จกรมพระยาวชิรยานวโรรสเป็นผู้ว่าราชการด้านพระศาสนา และมีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เป็นผู้ว่าราชการด้านศิลปะและการก่อสร้าง หนังสือเรื่องพระพุทธเจ้าหลวงกับดนตรีไทยจะไม่สมบูรณ์หากขาดเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์และการดนตรีนาฏศิลป์ต่างๆอันเป็นส่วนที่ทรงคิดทำขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์นั้น สมเด็จกรมพระยานริศทรงมีพระชนมายุเพียงห้าพรรษา น้อยกว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงสิบปี ในระยะต้นรัชกาลที่ห้านั้นยังทรงพระเยาว์มาก เรื่องต่างๆอันเกี่ยวกับดนตรีไทยในรัชกาลที่ห้าและสมเด็จกรมพระยานริศจึงไม่ปรากฏในระยะต้นของแผ่นดิน จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยยี่สิบสอง จึงได้มีบันทึกเรื่องการแสดงละครเรื่องนิทราชาคริตในวันขึ้นปีใหม่ โดยสมเด็จกรมพระยานริศทรงร่วมแสดงเป็นตัวนางนอสตอนอัวดัดซึ่งเป็นนางเอกดังที่ได้กล่าวไว้แล้วในตอนที่สองของหนังสือนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก สมเด็จกรมพระยานริศซึ่งขณะนั้นมีพระชนมายุได้ยี่สิบปีเต็มได้เสด็จขึ้นวังท่าพระอันเป็นวังที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อเสด็จประทับที่วังท่าพระแล้วได้โปรดให้จัดวงดนตรีขึ้น โดยมีครูตาดซึ่งภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระประดิษฐ์ไพเราะเป็นหัวหน้าควบคุมวงดนตรีส่วนพระองค์ขึ้น เพราะเหตุที่สมเด็จกรมพระยานริศทรงสนพระทัยในการดนตรีนี้เอง จึงทรงศึกษาวิชาการดนตรีเพิ่มเติมขึ้นอีกเป็นอันมาก และอีกห้าปีหลังจากขึ้นวังท่าพระแล้วก็ได้มีผลงานชิ้นเอกเพิ่มขึ้นในวงการดนตรีของไทย ผู้เขียนขอคัดประวัติตอนนี้ซึ่งนิพนธ์โดยหม่อมเจ้าหญิงดวงจิตจิตรพงศ์พระธิดาของสมเด็จกรมพระยานริศได้ทรงเล่าไว้ว่า เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ทรงร่วมด้วย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช จัดการรวบรวมทหารบกทหารเรือขึ้นเป็นกรมยุทธนาธิการ ทรงได้รับมอบหมายให้จัดตั้งกองดุริยางค์ไทยฝึกหัดทหารเล่นดนตรีขึ้น จึงได้ทรงคิดจัดให้ทหารเล่นดนตรีไทยถวายตัวหน้าพระที่นั่งตามแบบอย่างวิธีเล่นคอนเสิร์ตของฝรั่งที่ศาลาว่าการยุทธนาธิการคือกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันนี้ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายนปีนั้น ได้ทรงนิพนธ์บทร้องบรรยายความงามตามธรรมชาติของน้ำตกไทรโยค ซึ่งได้โดยเสด็จพระราชดำเนินไปเมื่อสิบปีก่อนนั้นคือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ทรงนำทำนองเพลงเขมรกล่อมลูกทางสักวาของเก่ามาปรับปรุงให้เป็นทำนองขับร้องเพลงที่ทรงนิพนธ์คำร้องนั้นผู้ที่ได้ฟังเพลงนั้นแล้วต่างก็ชื่นชมยินดี และนิยมร้องกันอย่างแพร่หลาย ในที่สุดก็ไม่ยอมเรียกชื่อเพลงนั้นว่าเขมรกล่อมลูกอีกต่อไป หากพากันขนานนามเพลงนั้นว่าเพลงเขมรไทรโยคซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อเสียงรู้จักกันดีมาจนทุกวันนี้ คุณผู้ฟังครับ เพลงเขมรไทรโยคจึงจัดได้ว่าเป็นเพลงประวัติศาสตร์ของไทยซึ่งเกิดขึ้นในแผ่นดินของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง เป็นการแสดงครั้งแรกและก็เป็นการแสดงถวายเฉพาะพระพักตร์ด้วย เมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงครองราชสมบัติมาได้ร่วม ยี่สิบ ปีเศษ การติดต่อทางต่างประเทศก็มีมากขึ้นเป็นลำดับ การต้อนรับแขกเมืองจึงมีตามมาและบ่อยครั้งขึ้น ในการต้อนรับนั้นจะต้องมีมโหรีปี่พาทย์หรือเครื่องสายไทยบรรเลงหรือมิฉะนั้นก็มีละคร สมัยนั้นเจ้าพระยาเทเวศหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรเป็นเจ้ากรมมหรสพอยู่ การแสดงส่วนมากจำต้องเอาละครโรงใหญ่ของท่านเจ้ากรมนี้มาช่วยงานหลวงอยู่เสมอ สมเด็จกรมพระยานริศทรงมีความเห็นว่า ถ้าจะเล่นละครไทยแต่อย่างของเก่าแล้วก็จะกินเวลายืดยาวเสียเวลามาก การฝึกซ้อมก็นานสิ้นเปลืองทุกประการ จึงได้ทรงดัดแปลงบทละครของเก่าให้รัดกุมยิ่งขึ้น เช่นเล่นเรื่องนารายณ์ปราบนนทุกข์และเรื่องมณีพิชัยเป็นต้น บทละครเหล่านี้ได้ประทานให้เจ้าพระยาเทเวศนำไปฝึกซ้อมเล่นเป็นละครเรียกว่าละครดึกดำบรรพ์โดยเลียนลักษณะการแสดงอุปรากรของฝรั่งตามที่เจ้าพระยาเทเวศได้ไปเห็นมาจากเมืองนอก เรื่องของละครดึกดำบรรพ์จึงเป็นของใหม่ในสมัยกลางรัชกาลของพระพุทธเจ้าหลวงนี้เอง คือเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมา ในการนี้ได้ทรงดัดแปลงทั้งทางร้องและทางเครื่องให้รัดกุมยิ่งขึ้น รวมทั้งได้ตัดเครื่องดนตรีบางประเภทที่มีเสียงดังหรือเสียงสูงมากเกินไปออกเสีย เช่นระนาดทองและฆ้องเล็กเป็นต้น วงปี่พาทย์ที่ปรับปรุงใหม่นี้จึงเรียกชื่อว่าปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่นั้นมา บุคคลสำคัญในการนี้มีอยู่ด้วยกันห้าคนคือเจ้าพระยาเทเวศเป็นเจ้าของโรงละครและเป็นผู้ควบคุม สมเด็จกรมพระยานริศทรงเป็นผู้แต่งบทออกแบบฉากเครื่องแต่งตัวแต่งหน้า หม่อมเข็มในเจ้าพระยาเทเวศเป็นผู้ฝึกหัดท่ารำพระประดิษฐ์ไพเราะตาดเป็นผู้ควบคุมวงดนตรี หลวงสนอดุริยางค์ทองดีควบคุมการร้องปรากฏว่า มีประชาชนนิยมละครดึกดำบรรพ์มากสมเด็จกรมพระยานริศจึงทรงแต่งบทขึ้นอีกหลายต่อหลายเรื่องและทรงสนุกสนานมากจนถึงมีเรื่องเล่าลือว่า ทรงสนุกสนานมากจนเขียนแบบวัดเบญจมบพิตรช้าไปและถูกสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเร่ง บทขับร้องจากละครดึกดำบรรพ์นี้เมื่อไม่ได้ใช้ร้องในการแสดงละครก็ยังใช้ร้องเป็นเพลงตับได้ พอให้ฟังเพลิน จึงปรากฏว่ามีเพลงตับหลายตับเพิ่มมากขึ้นในรัชกาลนี้ ในกระบวนบทมโหรีที่สมเด็จกรมพระยานริศทรงนิพนธ์ขึ้นในรัชกาลของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้น ได้ใช้เป็นบทคอนเสิร์ตแสดงถวายหน้าพระที่นั่งในการรับแขกเมือง โดยตัดเติมบทจากเรื่องอิเหนาและรามเกียรติ์ของเก่าให้กระชับขึ้น และร้องเล่นจบตอนในเวลาราวชั่วโมงเศษๆงานรับแขกเมืองที่ใช้เพลงชุดคอนเสิร์ตนี้ได้จัดเป็นครั้งแรกในคราวต้อนรับ Count of Turin จากประเทศอิตาลีณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โดยบรรเลงเพลงในชุดตับนางลอยในปีต่อมาก็มีตับพรหมาสเพิ่มขึ้นอีก และได้ใช้บรรเลงในการต้อนรับเมอร์ซิเออร์ดูแมร์ผู้สำเร็จราชการอินโดจีนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ในปีต่อมาเมื่อมีการต้อนรับเจ้าเฮนรี่แห่งปรัสเซียก็ได้เล่นคอนเสิร์ตเรื่องอิเหนาตอนบวงสรวง ความสำเร็จในการดัดแปลงแก้ไขบทร้องและตัดทอนเรื่องราวให้พอเหมาะพอดีนี้เป็นประโยชน์ต่อราชการเป็นอันมากปรากฏว่าเป็นที่สบพระราชหฤทัยของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง งานด้านการปรับปรุงการดนตรีของสมเด็จกรมพระยานริศอีกตอนหนึ่งคือการจัดทำบทเพลงประกอบการแสดงละครภาพนิ่งตามแบบของฝรั่งเศสที่เรียกว่า ตาโบลวีวอง การจัดการแสดงภาพนิ่งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตโปรดมาก และโปรดให้สมเด็จกรมพระยานริศทรงพระนิพนธ์บทร้อง การแสดงนั้นใช้เจ้านายองค์น้อยๆซึ่งส่วนมากเป็นพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอที่ยังทรงพระเยาว์แต่งพระองค์ประทับยืนนิ่งๆเป็นภาพปั้น ในการนี้สมเด็จกรมพระยานริศได้ทรงพระนิพนธ์เพลงชุดต่างๆขึ้นแปดชุดด้วยกันคือ ชุดที่หนึ่งชุดสรรเสริญเทพพยดาประกอบภาพพระเป็นเจ้าทั้งสาม ชุดที่สองเรื่องราชาธิราชประกอบฉากแบบพม่า ชุดที่สามเรื่องนิทราชาคริตประกอบฉากแบบแขก ชุดที่สี่เรื่องนางซินเดอเรลล่าประกอบฉากแบบฝรั่ง ชุดที่ห้าเรื่องสามก๊กประกอบฉากแบบจีน ชุดที่หกเรื่องขอมดำดินประกอบฉากแบบขอม ชุดที่เจ็ดเรื่องพระลอประกอบฉากแบบลาว และชุดที่แปดเรื่องอุณรุตประกอบฉากแบบไทย บทร้องทั้งแปดชุดที่กล่าวข้างต้นนี้ใช้ร้องเล่นเป็นเพลงตับได้ทุกชุด ทำให้เกิดเป็นเพลงตับต่างๆขึ้นอีกในรัชกาลนี้ และชื่อของตับนั้นก็สอดคล้องกับเรื่องอาทิเช่น เรื่องราชาธิราชเรียกชื่อว่าตับสมิงพระราม เรื่องนิทาชาคริตก็เรียกว่าตับอาบูฮัสซัน เรื่องนางซินเดอเรลล่าก็เรียกว่าตับนางซิน เรื่องสามก๊กก็เรียกว่าตับจูล่งเป็นต้น นับเป็นความก้าวหน้าทางดนตรีอีกแบบหนึ่งในแผ่นดินของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนี้ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดีเคยเล่าประธานผู้เขียนว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นท่านไม่ทรงดนตรีไม่เคยแม้แต่จะทรงร้องแต่โปรดที่จะฟัง หากเพลงใดเรื่องใดยาวเกินไปก็มักจะทรงเบื่อหน่าย การที่สมเด็จกรมพระยานริศจัดเพลงชุดเป็นตับต่างๆนี้จึงชอบด้วยพระราชนิยม มีเรื่องเล่าแทรกอยู่ถึงตอนนี้เรื่องเจ้านายหลายพระองค์ทรงพากันชื่นชมยินดีที่จะได้ไปดูละครภาพนิ่ง ซึ่งตัวละครนั้นเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าองค์น้อยๆหรือเป็นพระเจ้าลูกยาเธอและพระเจ้าลูกเธอองค์น้อยๆ ทุกคนพากันออกไปดูละครกันหมด ส่วนสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงไม่เสด็จออกเพราะประชวร คงเหลือแต่สมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระองค์เดียวที่เฝ้าอยู่ แม้พระเจ้าลูกยาเธอของสมเด็จพระปิตุฉาจะทรงเล่นละครในคืนวันนั้น ท่านก็ไม่ได้เสด็จลงไปทอดพระเนตรด้วย ทำให้ทรงชื่นชมโสมนัสในความเอาพระทัยใส่ของสมเด็จพระปิตุฉา ได้พระราชทานเงินทองและสิ่งของต่างๆเป็นพิเศษในการนี้เป็นอันมาก ผลงานพระนิพนธ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เกี่ยวกับดนตรีไทยนั้นมีมากมาย นอกเหนือจากที่เล่ามาแล้วยังมีเพลงที่ทรงพระนิพนธ์ไว้อีกมากมายเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเนื้อร้องอาทิเพลงร้องลาเมื่อจบการแสดงสักวาหรือมโหรีคือเพลงอกทะเลเป็นต้น สมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์นี้ทรงมีคุณงามความดีประดับอยู่ในวงการดนตรีไทยตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตอนที่สี่ดนตรีไทยและนักร้องฝ่ายใน เรื่องที่เขียนมาทั้งสามตอนข้างต้นนั้นเปรียบเสมือนโลกภายนอกทางด้านการดนตรีในรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ในพระที่นั่งหรือในพระบรมมหาราชวังนั้นก็มีดนตรีอีกต่างหาก ตั้งแต่บนพระที่นั่งอันเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาจนถึงในตำหนักพระมเหสีและเจ้านายฝ่ายในรวมทั้งตำหนักของเจ้าจอมมารดาต่างๆ ข้อเขียนในตอนนี้ไม่มีอ้างอิงจากหนังสือให้ปรากฏเป็นหลักฐาน หากได้มาจากคำบอกเล่าของท่านผู้รู้ผู้เห็นเหตุการณ์ในสมัยนั้น หรือได้ฟังเล่าต่อกันมาจากผู้ใหญ่อีกทอดหนึ่ง และเห็นว่ามีเหตุผลหลักฐานดีพอเป็นที่เชื่อถือได้ จึงได้นำมารวบรวมไว้ในบทนี้ เชื่อว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากและเป็นประโยชน์ด้วย บันทึกนี้จะได้มีเก็บไว้มิให้เรื่องราวต่างๆในอดีตต้องหายสูญไป ตามพระราชประวัติของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเมื่อต้นรัชกาล การประเพณีในราชสำนักฝ่ายในควบคุมโดยทูลกระหม่อมแก้วหรือสมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูร กิจการในพระราชสำนักถูกเปลี่ยนแปลงมาใช้ชีวิตประจำวันแบบรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลาส่วนใหญ่จะเสด็จออกเกี่ยวกับการศาสนาเช่นทรงบาตรสดับพระธรรมเทศนาเลี้ยงพระเหล่านี้เป็นต้น การมหรสพดนตรีทั้งปวงแทบจะไม่มี เพราะตามแบบพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นไม่โปรดการดนตรี ต่อมาเมื่อสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระเจริญพระชนมพรรษาสูงขึ้นจนได้มีการพระบรมราชาภิเษกครั้งที่สองแล้วการมหรสพดนตรีจึงได้เริ่มต้นขึ้นทีละน้อย เจ้าจอมมารดาเหมในรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดีได้เล่าเรื่องต่างๆในพระราชสำนักให้หลานของท่านฟัง และผู้เขียนได้จดจำมาอีกต่อหนึ่งโดยมีเรื่องเล่าว่าในเวลากลางคืนหลังจากสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเสร็จพระราชภารกิจแล้วก็จะเสด็จขึ้น บางครั้งหัวค่ำหน่อยก็เกือบสองยาม บางครั้งทรงมีราชการอยู่จนดึกถึงตีหนึ่งตีสองจึงจะเสด็จขึ้น เจ้าจอมมีหน้าที่อยู่เวรก็จะขึ้นเฝ้าบนพระที่นั่ง ที่ต้องถวายอยู่งานก็ถวายไปตามหน้าที่ ที่เหลืออยู่ใครเป็นมโหรีปี่พาทย์เครื่องสายก็ขับร้องกันบ้าง ระยะทางจากที่ขับร้องเพลงถึงในที่นั้นใกล้บ้างไกลบ้างแล้วแต่จะประทับที่พระที่นั่งไหน เพลงที่ร้องกันส่วนมากก็มาจากพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาหรือดาหลัง ร้องไปเรื่อยๆจนดึกจนดื่นบางครั้งถึงฟ้าสาง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจะทรงได้ยินหรือบรรทมหลับไปแล้วก็ไม่ทราบได้ พระเจ้าอยู่หัวท่านประทับอยู่ในที่เมื่อเห็นเวลาดึกพอสมควรแล้วก็เลิกลากันไปเอง เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นก็ไม่ได้ยกวงมโหรีขึ้นไปเล่นกันเป็นการเอิกเกริก ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องสายที่มีเสียงไม่ดังเกินไป ดนตรีกล่อมพระบรรทมนี้อาจจะกล่าวแยกออกได้เป็นสองชุด ชุดแรกเป็นของเจ้าจอมและเจ้าจอมมารดารุ่นใหญ่ อีกชุดหนึ่งเป็นเจ้าจอมเจ้าจอมมารดาหรือชาววังที่ได้ถวายตัวแล้วแต่เป็นรุ่นเล็ก เจ้าจอมรุ่นใหญ่นั้นเมื่อแรกก็รับราชการในพระบรมมหาราชวังเป็นส่วนมาก ส่วนเจ้าจอมรุ่นเล็กนั้นมารับราชการเมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จแปรพระราชฐานมาประทับอยู่ณพระราชวังดุสิตแล้ว ในชุดของเจ้าจอมและเจ้าจอมมารดารุ่นใหญ่นั้นผู้เขียนได้พยายามสอบถามจากท่านผู้ใหญ่แล้ว ได้ความมาไม่แน่นอน ที่แน่นอนพอเชื่อถือได้นั้นมีเจ้าจอมอยู่สี่ท่านคือเจ้าจอมมารดาวาดซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ขับร้องประจำ ถัดมาคือเจ้าจอมมารดาเหมธิดาพระยาธรรมสารนิตพลับอมาตยกุลซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดี เสด็จพระองค์เหมได้ทรงเล่าเรื่องนี้ประธานผู้เขียนว่า แม่มีหน้าที่สำคัญที่โปรดปรานมากคือการถวายอยู่งานนวดและทุบ ในว่าโปรดปรานมากถึงกับรับสั่งถึงเจ้าจอมมารดาเหมเมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปและไม่มีเจ้าจอมตามเสด็จถวายอยู่งาน สำหรับเรื่องการขับร้องเพลงนั้นเสด็จรับสั่งว่า ซุ้มเสียงของแม่ก็ไม่ได้ดีเลิศอะไรนักหนา ไม่ได้ดีถึงขนาดเป็นต้นเสียงแต่บางครั้งก็ต้องเป็นต้นเสียง ส่วนใหญ่ร้องเป็นหมู่ๆไปพร้อมกับเจ้าจอมคนอื่นๆเท่านั้น เจ้าจอมอีกสองท่านที่ผู้เขียนได้หลักฐานที่เชื่อถือได้มากว่าเคยถวายฝีมือในการเล่นดนตรีเป็นประจำคือเจ้าจอมประคองและเจ้าจอมสังวานซึ่งเป็นเจ้าจอมรุ่นใหญ่เหมือนกัน ที่ว่าเชื่อถือได้ก็เพราะเจ้าจอมทั้งสองท่านนี้เกิดในสกุลอมาตยกุล สกุลเดียวกับเจ้าจอมมารดาเหมและเป็นสกุลที่ผู้เขียนสามารถจะสืบเสาะหาข้อเท็จจริงได้ดี เนื่องจากหนังสือเล่มนี้ได้เขียนขึ้นเพื่อสนองพระเดชพระคุณในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดี ผู้เขียนและผู้ใช้สกุลอมาตยกุลก็เป็นเสมือนพระญาติ จึงขออนุญาตเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าจอมทั้งสามท่านนี้พอเป็นเครื่องเชิดชูเกียรติยศวงศ์ตระกูลด้วย สกุลอมาตยกุลนั้นสืบเชื้อสายมาจากพระยามหาอมาตย์ป้อมแบ่งออกเป็นสายใหญ่ๆที่สำคัญสามสาย สายแรกนั้นจากลูกชายคนโตชื่อพลับ ต่อมาได้เป็นพระยาธรรมสารนิตพลับ สายพลับนี้ลูกของเจ้าคุณธรรมสารนิตคนหนึ่งคือเจ้าจอมมารดาเหมในรัชกาลที่ห้าซึ่งผู้เขียนได้เล่ามาแล้วข้างต้นนั้นว่าได้ร้องส่งวงดนตรีอยู่ในพระบรมมหาราชวัง สายสกุลสายที่สองอันเกิดจากบุตรของพระยามหาอมาตย์คนต่อมาเรียกว่าสายกษาบ เพราะสืบเชื้อสายมาจากพระยากษาปนกิจโกศลโหมดอมาตยกุล ท่านผู้นี้มีธิดาถวายตัวเป็นเจ้าจอมคือเจ้าจอมสังวานในรัชกาลที่ห้าซึ่งมีฝีมือในการเล่นกระจับปี่เป็นเอก ได้สนองพระเดชพระคุณเป็นเจ้าจอมอยู่ในระยะต้นและกลางรัชกาลที่ห้า และก็ได้กราบถวายบังคมลาออกมาอยู่บ้านเดิมก่อนสิ้นรัชกาล สายสกุลที่สามอันเกิดจากบุตรของพระยามหาอมาตย์คนสุดท้องเรียกว่าสายตาด เพราะสืบเนื่องมาจากบุตรที่ชื่อว่าตาดซึ่งต่อมาเป็นที่พระยาธรรมสารนิตเหมือนพี่ชายคนโต สายสกุลของพระยาธรรมสารนิตตาดนี้ได้ชื่อว่าเป็นสายที่มีหัวทางดนตรี ท่านผู้นี้มีบุตรหลายคนแต่ที่จะกล่าวอันเกี่ยวเนื่องกับการดนตรีในสมัยรัชกาลที่ห้านี้คือ ธิดาของท่านสองคน คนหนึ่งมีนามว่าหนูเป็นนักร้องเสียงดีมากแต่ไม่ได้ถวายตัวเข้ารับราชการ ท่านผู้นี้ได้แต่งงานกับนายหนูซึ่งชื่อเดียวกันนะครับเป็นลูกของพระยากษาปนกิจโกศลโหมดมีบุตรเป็นนักดนตรีที่สำคัญคือพระยาอมาตยพงศ์ธรรมพิสารประสงค์อมาตยกุล บุตรของพระยาธรรมสารนิตตาดอีกคนชื่อประคองได้ถวายตัวเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่ห้า เป็นเจ้าจอมรุ่นใหญ่มีฝีมือในการสีซอสามสายเป็นเลิศ ได้เข้ากลุ่มถวายการขับร้องบรรเลงบนพระที่นั่งพร้อมกับพี่ของท่านอีกสองคนคือเจ้าจอมมารดาเหมและเจ้าจอมมารดาสังวานดังที่ได้กล่าวมาแล้ว นางสาวเอมอมาตยกุลซึ่งขณะที่เขียนหนังสือนี้มีอายุร่วมแปดสิบปีแล้ว และมีศักดิ์เป็นคุณย่าของผู้เขียนได้เล่าให้ฟังว่า เจ้าคุณธรรมสารนิตตาดนี้ท่านรับราชการอยู่ศาลต่างประเทศ มีฝีมือในการสีซอสามสายและซออู้เป็นอย่างดี บ้านเดิมของท่านอยู่หน้าวัดเลียบปัจจุบันบริเวณบ้านนั้นคือเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งพระนคร ความสามารถในทางสีซอสามสายนั้นว่าเก่งมาก คือนอกจากจะสีซอสามสายได้ไพเราะแล้วท่านยังร้องเพลงไพเราะ ทั้งร้องทั้งสีคลอไปพร้อมกัน ซึ่งนับว่าทำได้ยากมาก ลูกหลานเรียกท่านว่าเจ้าคุณบนเรือน ท่านผู้นี้ไม่ได้มีวงดนตรีส่วนตัว แต่จะไปเล่นดนตรีร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆของท่านเล่ากันว่าท่านมีนิ้วพิเศษสำหรับการสีซอที่เรียกว่านิ้วช่าง คือสามารถกดสายลงไปแบบที่เรียกว่านวดได้นุ่มนวลไพเราะเป็นอย่างยิ่ง และท่านต่อซอสามสายนี้ให้ลูกสาวของท่านคือเจ้าจอมประคองในรัชกาลที่ห้า สำหรับตัวเจ้าจอมประคองในรัชกาลที่ห้านั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดีเคยเล่าประธานผู้เขียนว่า เป็นคนสีซอเก่งที่สุดในวังขณะนั้น รูปร่างของท่านสูงสง่าอกผายไหล่ผึ่ง นั่งสีซอตัวตรงสง่างามมาก เวลาลากคันชักนั้นมีลีลาที่สวยงามเป็นที่สง่า มีทั้งอ่อนไหวและสดิ้งอยู่ในตัว ท่านเป็นศิลปินจริงๆ คือนอกจากจะมีฝีมือเยี่ยมทางดนตรีแล้วท่านยังมีอารมณ์อ่อนไหวของศิลปินผสมอยู่ด้วยมาก และท่านมักจะแสนงอนอยู่บ่อยๆจนพระพุทธเจ้าหลวงยังรับสั่งล้อว่า คนสีซออรชรแสนงอนมาก ครูดนตรีไทยท่านหนึ่งซึ่งมีฝีมือทางสีซอสามสายเป็นเอกคือครูเทวาประสิทธิ์พาทยโกศลเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เจ้าจอมประคองนี้เป็นคนสอนซอสามสายให้แก่พระยาอมาตยพงศ์ธรรมพิสาร ประสงค์อมาตยกุล พระยาอมาตย์นี้ก็ว่าสีซอเก่งไม่น้อย และคุณครูเทวาประสิทธิ์ก็เคยพูดกับผู้เขียนว่าท่านได้ร่ำเรียนการสีซอสามสายมาจากท่านผู้นี้ได้กลเม็ดเด็ดพรายมาหลายอย่าง ประวัติส่วนนี้จึงเป็นเรื่องที่สมควรบันทึกไว้เป็นสีแก่วงศกุล ผู้เขียนจึงขอแทรกไว้เพียงนี้ เสด็จพระองค์เหมทรงเล่าประธานผู้เขียนว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นท่านไม่โปรดการร้องหรือการเล่นละครชนิดยืด หมายความว่าลีลาการรำที่ยืดยาดกินเวลานานอย่างหนึ่งกับเพลงที่ร้องยาวๆหรือเพลงสามชั้นนั้นไม่สู้โปรดนัก ข้อนี้เห็นได้จากพระราชหัตถเลขาบางตอนที่ทรงเปรียบเทียบว่าละครของกรมพระนรานั้นดูง่ายร้องเพราะบทกระชับและดำเนินเรื่องได้รวดเร็วถูกพระราชอัธยาศัยมากกว่าละครของเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ ท่านเคยรับสั่งเป็นทำนองว่าฟังเพลงยาวๆไม่เก่งเหมือนสมเด็จเจ้าพระยาคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค เพลงที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดมักจะเป็นเพลงสองชั้นธรรมดา หากจะเป็นเพลงสามชั้นก็ต้องเป็นชนิดร้องสั้นๆรับสั้นๆเช่น เพลงจระเข้หางยาวเป็นต้น มาปลายรัชกาลละครของกรมพระนรามีชื่อและได้เล่นสาวเครือฟ้าถวายแล้ว ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเพลงลาวมากขึ้นอีกเป็นอันมาก ถึงกับมีพระราชหัตถเลขาถึงพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับละครของกรมพระนราไปพระราชทานถึงเมืองเชียงใหม่ เรื่องพระพุทธเจ้าหลวงโปรดเพลงสำเนียงลาวนั้นคุณสมภพจันทรประภาซึ่งใกล้ชิดสนิทสนมกับหม่อมต่วนวรวรรณซึ่งเป็นหม่อมมารดาของกรมหมื่นนราธิปประพันธ์พงศ์ได้เขียนเล่าไว้ในหนังสือมหาวิทยาลัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฉบับ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ว่า หม่อมต่วนได้คิดเพลงใหม่ๆขึ้นหลายเพลงสำหรับการร้องในบทละครเรื่องพระลอและสาวเครือฟ้า เป็นต้นว่าเกริ่นต่างๆลีลากัน ในเรื่องพระรอนั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงโปรดปรานมากได้พระราชทานรางวัลสูงมากถึงร้อยบาท ส่วนเพลงลาวอื่นๆนั้นก็ได้รับพระราชทานรางวัลเสมอ แปดสิบบาทบ้างสี่สิบบาทบ้าง หม่อมต่วนนี้นอกจากจะแต่งเพลงลาวได้ดีร้องได้ไพเราะเป็นที่สบพระราชหฤทัยแล้วยังรำงาม และเมื่อแสดงหน้าพระที่นั่งนั้นทั้งร้องทั้งรำแสดงอารมณ์ได้เป็นเลิศ จนได้รับพระราชทานเงินเป็นรางวัลเสมอ คุณผู้ฟังครับ เรื่องพระพุทธเจ้าหลวงกับดนตรีไทยก็นำเสนอไปอีกสองตอน ก็คงจะต้องตัดจบไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าตั้งใจจะทำแยกย่อยออกมาเป็นทั้งหมดสาม อี พี นี่ก็เป็น อี พี ที่สองผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าเนื้อหาจะสั้นกว่าเรื่องอื่นๆที่เคยนำเสนอมาแต่ก็เป็นความตั้งใจที่ว่าเพื่อให้ท่านนั้นได้รับฟังอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับในหนึ่ง อี พี ก็จะมีสองตอนย่อยๆแทรกอยู่ในนั้นตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สอง ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของบทความนี้คือศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์พูนพิศอมาตยกุล ราชบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ซึ่งท่านได้เรียบเรียงบทความนี้ไว้ในหนังสือที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงพระศพพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเหมวดีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็เป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับดนตรีในราชสำนักสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ก็จบไปแล้วใน อี พี ที่สอง ก็ขออำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนกลับมาพบกับตอนต่อไปเป็น อี พี ที่สามซึ่งจะเป็นตอนจบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องอำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขลาก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า ห้าสิบ ปี และห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะ รวมไปถึงการขึ้นรูป ปั๊ม ตัด พับ เชื่อมโลหะต่างๆตามสั่ง โดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี